เชิญท่านศักดินัยครับสสตราดครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมศักดินัยนุ่มหนู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดตราดพรรคก้าวไกล วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญที่เป็นทุกข์ร้อนของพี่น้องชาวตราดมาหารือกับท่านประธานนะครับหนึ่งเรื่องนะครับ ท่านประธานครับตามที่ มีประกาศของกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการที่ในการเดินสำรวจนะครับเพื่อการออกโฉนด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายจังหวัดของประเทศนะครับแล้วก็จังหวัดตราดก็เป็นหนึ่งในนั้นครับซึ่งเป็นเรื่องที่พี่น้องชาวตราดดีใจแล้วก็รอคอยนะครับที่จะได้มีเอกสารสิทธิ์นะครับมีกรรมสิทธิ์มาครอบครองอย่างภาคภูมิใจนะครับแต่พอไปดูในรายละเอียดครับท่านประธานครับ ในจังหวัดตราดนั้นมีแค่เพียงสองอำเภอเท่านั้นเองครับที่ได้ประกาศเป็นเขตในการที่ออกเดินสำรวจก็คือในพื้นที่ของอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอแหลมงอบซึ่งผมก็ดีใจกับพี่น้องทั้งสองอำเภอด้วยนะครับ แต่ว่าอีกห้าอำเภอของจังหวัดตราดก็ท่านประธานครับก็รอคอยที่จะได้รับสิทธินั้นจากภาครัฐด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอเขาสมิงนะครับซึ่งก็ยังไม่ครอบคลุมนะครับแล้วก็พี่น้องอำเภอบ่อไร่ซึ่งเกือบทั้งอำเภอครับท่านประธานครับมีเอกสารสิทธิ์ที่เป็นสปก.ทั้งนั้นแล้วก็รอการที่จะยกระดับนะครับที่อำเภอคลองใหญ่ก็เป็น พี่น้องประชาชนที่อยู่บ้านริมน้ำก็ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์อะไรนะครับแล้วก็อำเภอเกาะกูดอำเภอเกาะช้างซึ่งทั้งสองอำเภอนี้มีสภาพที่เป็นเกาะนะครับซึ่งก็ยังมีปัญหาค่อนข้างมากแล้วก็ยาวนานมากับหน่วยงานของภาครัฐนะครับซึ่งก็เป็นการต่อสู้แล้วก็ขับเคี่ยวกันมายาวนานพอสมควรแล้วก็มีการพิสูจน์สิทธิ์นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนบัดนี้ฮะก็พี่น้องชาวเกาะกูดชาวเกาะช้างก็ยังไม่ได้รับความคืบหน้าแต่อย่างไรกำลังรอคอยที่อยากจะให้หน่วยงานภาครัฐแสดงความจริงใจในการที่จะได้ออกสำรวจแล้วก็ออกเอกสารสิทธิ์ให้กับพวกเขาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ให้โอกาสทางเศรษฐกิจให้กับพวกเขาด้วยนะครับผมจึงขอเรียนผ่านท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้จัดสรรงบประมาณแล้วก็ขยายพื้นที่ขอบเขตของการที่จะออกสำรวจนะครับให้ครอบคลุมพื้นที่ของจังหวัดตราดด้วยครับขอขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับท่าน